น้องมากินข้าวกินข้าว เอานี่เลย เอาบูนี่เลยตี บูนี่เลยทุบ เตะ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  นี่ก็เสร็จ นี่มีไม้ เอาแบบสมัยเก่าบรมโบราณเด็กเล็กเด็กน้อยทุกวันนี้ วัยรุ่นทุกวันนี้ไม่รู้จักหรอกเรื่องทำนาเนาะ อันนี้ก็ ถือว่าแบบวิธีบรมโบราณ อันนี้แบบนี้ <laughs> แล้วก็วิธี ที่ โคเอาไม่หมดเนาะ เอาไปให้ น้องวัวน้องควายกินนี่แหละครับ น้องวัวน้องควายกินเลย มันถ้าทำแบบ วิธีบรมโบราณได้นะมันประหยัดต้นทุนเยอะเลยล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าทำได้เนาะ ทุกวันนี้ก็มีแต่รถมีแต่รา แป๊บเดียวก็เสร็จเตะ บวกลบคูณหารทุนต้นทุนนี่ ไร่6 ไร่ 7 ไร่นี่ก็ขาดทุนเลยเลย ขาดทุนถ้าสมัยโบราณนี่ มีแต่ได้กำไรกับกำไรอะไรทำนา ก็ทำแต่แรงตัวเองเนาะ ทำแต่แรง ตีเอา ทุบเอา เกี่ยวมือเอา ประหยัดต้นทุนเยอะเลยล่ะ ถ้าทำได้นะ ทำได้ประหยัดต้นทุนเลย ทำนาทุกวันนี้ทำนาด้วยเงิน ถ้าไม่มีเงิน ก็ทำไม่ได้ ก็ ต้องขายข้าว ใช้ค่ารถค่าราอะไรก็ข้าวก็ไม่มีเหลือหรอก ข้าวถูกอีก ก็แย่เลยแหละ ชาวนามีแต่รวยรวยรวย รวยเลยแหละรวยหนี้นี่ <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นนะมีแต่รวยหนี้แหละ เพราะว่าทำนาโดย แบบ ไม่ช่วยกันเหมือนเดิม เอาแรงช่วยแรงช่วยกันเป็นเหมือนแต่เก่าแต่โกน แบบ ใหม่นะ แบบ ทำแบบใหม่ๆอย่างนี้ก็ ต้องลงทุนหน่อย ลงทุนเยอะเลยแหละ ทำคนเดียวก็ได้ ไม่ต้องทำเยอะหรอก ทำนาคนเดียวก็ได้แต่ลงทุนสูงหน่อย น้องเอ้ย อ่ะอย่างนี้ละดู ครับนี่แหละถ้าทำได้ก็ประหยัดต้นทุน แล้วก็ข้าวก็ไม่ปนไม่อะไรอีก เอาทำพันธุ์ทำแนวอะไรก็โอ้ดีไม่มีข้าวปนทุกวันนี้มีข้าวปนเพราะว่ารถเกี่ยวเนาะ รถเกี่ยวมันมาจากไหนยังไงไม่รู้ มันก็ปนพันธุ์ก็ ปนมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เยอะ เม็ดแดง มันก็ นี่ อ่ะนี่ ลองดู อ่ะ ไอ้นี่แหละครับมันได้นี่แหละสวัสดีครับถ้าชอบก็ ไลค์กดแชร์เลยครับผม เอารถเข็นรถอะไรมา เอามาเนาะ ไม่ต้อง ประหยัดต้นทุนจริงนะถ้าทำได้นะช่วยกันเหมือนแต่เก่าแต่ก่อนสมัยโบราณมีอะไรก็ช่วยกัน โดยแรงโดยกำลังนะ โอ้ต้นสะเดานี่มันจะออกไก่ดอกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยอ่ะแค่นี้แหละครับ